โอ้ย โอ้อะไรวะเนี่ย นี่บ้านบ้านที่คุ้นเคย โอ้ตอนขี่รถมานี่ทำไมปวดหัวจังวะ เหมือนมีคนตีหัวเลย โอ้โอ้ทำไมบ้านเป็นอย่างนี้อะเฮ้ย คุณยาย เอาคุณยายเป็นซานตาคลอสเหรอครับคุณยายอ่ะ ทำไมแหลกวะเอาเฮ้ยเฮ้ยทำไมแหลกอะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าแหลกดิเข้าเข้าครับ แหลกอะไรวะ เป็นเกมยายจริงๆด้วยนะไม่ใช่มดอะไรเลยไอ้โอ้ยไม่ใช่มดอะไรเลยครับเป็นเกมคุณยายแกรนนี่จริงๆนะยายคอสเพย์เหรอครับ แล้วก็ใกล้คริสต์มาสแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย โอ้ยาย คริสต์มาสแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับใช้ชีวิตให้สนุกอย่าเครียดกันนะโอเคถ้าเครียดก็มาดูคลิปผมนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยาย ยายสากกระเบือมันจะโดนหน้าผมแล้วเนี่ย อืมอะไรวะเนี่ยอุ้ยตุ๊กตาเฮ้ย อะไรวะอันนี้คืออะไร คุณยายในบ้านนี้กลายเป็นซานตาคลอสโอเค โอเคเราออกมาทางนี้ดีกว่า มาเราเอายายไปอบแห้งกันนะครับ เอานี่มา แล้วก็ทิ้งลงไป เสียงดังก๊อกก๊อกมาแล้วครับ เต้นของใหญ่ใจต้องนิ่ง ใจต้องนิ่ง ใจต้องแข็งในนี้มี เราจะออกทางประตูหน้าบ้านเขากันครับ มาคุณสลบไปหนึ่งนาทีเอาหน้าไม้ไม้หน้าสาม <laughs> ไม้หน้าสามว่าทำไมวะเอามาตีหัวยาย โอเคในห้องนี้มีอะไร โอ้ปืนแฮะตอนแรกกลัวนะกลัวการเล่นเกมนี้มาก มาดิ สลบไป ไม่ต้องเข้ามาหาผมผมไม่ต้อนรับ ได้ โอ้แผ่นล็อกครับ ของดีเลยนี้ สามารถเปิดประตูหน้าบ้านได้ ไปเราขึ้นไปเปิดประตูดีกว่า ยายจะล็อกผมกี่ชั้นก็มาเถอะครับยายจะล็อกเป็นสิบชั้นยายก็ล็อกเขาอยู่กับยายไม่ได้หรอกครับ อือหือเจ็บจี๊ด เฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ย อะไรวะกวนตีนเหรอไอเด็กเวน มาดิเดี๋ยวถ้ากูยิงยายเดี๋ยวกู เจอมึงนะมึงโดนกูยิงนะมึง ไอ้นี่เดี๋ยวมึงโดนผมเนี่ย ไปไหน ไปไหนไปไหน อยู่ๆมากัดขากูนะ บอกเลยมึงเป็นอะไร ฮะ ไอเด็กเวนโอ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปเอาสมุดมาเปิดดีกว่า ขอถือหน้าไม้ไว้ก่อนกลัวยาย ยายจะมาตอนไหนเราไม่รู้ เอ้ย ยาย มาหรือยัง ยายยังไม่มา นะครับยาย ยาย เห็นผมหรือเปล่า ขอเล็งที่หัวเลยละกัน นี่ไง ยายทำไมตัวสูงจัง กินนมอะไรมา ใครที่มากวนผมเนี่ยโดนผลักตกชั้นสองไปหมดเลยนะยาย รู้หรือยัง อย่ามาห้าว เฮ้ยไอ้นี่มาอีกแล้ว โดนกูแน่ มึง เอามันผลักของผมตกได้นะครับ ไอตัวนี้ อืมเลวจริงเลยเด็กนี่ ถ้ากูอยู่ในชีวิตจริงนะ กูเอาเก้าอี้ฟาดหัวมึงแล้ว เออ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าไปเปิดกล่องมาเลยเว้ย ก่อนจะเอาอาหารนกมาให้นก ขอยิงยายก่อนแล้วกัน ยายรู้ไหมถ้าไม่มีผมเนี่ย นกคุณแห้งตายไปหมดแล้วนะ เออ รู้บ้างว่าใครเอาอาหารให้นกคุณกิน มาที่ห้องนกแล้ว มีถุงเท้าด้วย โอเค นก กินเยอะๆ เราไปจิกหัวยายนะ กินให้ตัวใหญ่ๆเท่าบ้านเลย แล้วก็ไปจิกหัวยาย เออ ฝากด้วย โอเค มีบาร์โค้ดอยู่ตรงนี้ตรงนึงนะ เดี๋ยวมาเอา โอเค เดี๋ยวเราเอาม่าไม้ อุ้ย ม่าไม้อะไร หน้าไม้มันยิงเป้าตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดประตู โอเค เรียบร้อย เราก็จะได้ค้อนแล้วก็กับดักอันนึง เดี๋ยวเรามาทิ้งกับดักวางไว้ก่อน เพื่อที่จะจัดการยายให้กลายเป็นน้ำแข็ง ฉันนั่งรอยายอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆยายมามาเอ้ย จะร้องเพลงเพราะๆสักหน่อยเรา ยายไม่มาตีหัวโอ้ยยายมาละ ยายจะได้แช่แข็งกลายเป็นมนุษย์หิมะต้อนรับคริสต์มาส โอเค บาร์โค้ดไปใส่ประตู โอ้ปวดแขนเว้ย โอเค เรียบร้อย โอเค บาร์โค้ด ใส่ไป โอเค เรียบร้อย เราลงไปสำรวจต่อ จะเอาอะไรต่อวะ อุ้ยยายมา ชิบหายแล้ว เราเอาหน้าไม้ไว้นู่นด้วย ไอเนี้ยมันมากวนผมว่ะทุกคน จะไล่ยังไงก็ไม่ไปเว้ย ต้องประกอบซองมายิงมันไหมวะ ลูกซองอะยิงทีนึงน่าจะไส้กระจุยเลย เออ น่าลองเว้ย เอ้ย เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนนะ ถ้ายังมากวนต่อเนี่ยเดี๋ยวโดน เออ โอเค เดี๋ยวล่อยายมายิงก่อนละกัน ยิงยายก่อนละกันนะครับ ยายร่างปกติอะน่ากลัว ร่างนี้ไม่น่ากลัวเลย ทำให้เรากล้าเล่นเกมนี้มากขึ้น เฮ้ย ทำอะไรต่อวะ หาของ เอาอันนี้ขึ้นไปเปิดด้านบน โอ้โห วางกับดักด้วย อย่าคิดว่าจะไม่รู้ ยาย ผมฉลาดมากกว่าคุณ เปิดประตู โอ้ย ไม่ใช่ประตูนี่หว่า เป็นท่อนไม้ โอเค ของไม่ อื้อหือ ของไม่เอา เราไม่ได้จะออกทางด้านด้านล่างใต้ดินนะ โอเค ได้อะไร คาคีครับ โอ้โห ของดีเลย ลงไปด้านล่างก่อนละกัน โอเค ลงมาด้านล่าง โอ้ย หิวน้ำ เดี๋ยว เปิดประตูรถ เอ้ย ไม่ใช่ประตู โอ้ ได้แตงโมว่ะ เราไปเปิดแตงโมนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่เปิดแตงโม แกะแตงโม เอ้ย ไม่ใช่แกะ ผ่า ผ่าแตงโม ไป เอาแตงโมใส่ลงไปในนี้ แล้วก็หั่นเลย โห มีดคมเหลือเกิน โอ้โห แต่ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ เราต้องการ master key ครับ กุญแจสีแดงเพื่อออกจากบ้านหลังนี้ เราอาจจะต้องลงไปใน ไปในไหนวะ ไปในห้องแมงมุมนะครับ โอเค โอเค ดักยิงยายที่เดิม กลัวยายเกิดแล้ว <laughs> แล้วกูไม่กล้าเล่นโอ้ยกลัวกลัว ยาย ตาย โอเค เรียบร้อย เราจะเอานี้ไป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 โอ้ยยายกอดผมทำไมว่าโรคจิตวะ เราจะเอาอันนี้ไปหน้าห้องก่อนนะครับ มันจะได้ง่ายต่อการดำรงชีวิต เออ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปห้องแมงมุมกันแล้วนะครับ โอเค ห้องแมงมุม เราเอาวาล์วอันนี้มาก่อนเลย เขาเรียกว่าวาล์วไหม ก็ไม่รู้ น่าจะวาล์วแหละ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปเอากุญแจแมงมุมจากห้องนี้กันนะครับ เลี้ยวเข้าไปในห้องแล้วก็เอา Spider-Man key เข้ามานะครับ ไม่ใช่ Spider-Man key ดิ spider key เฉยๆโอเค เราลงไปด้านล่างไปเปิดห้องแมงมุม เย่เย่เย่โอเคครับ ห้องแมงมุมเรียบร้อย แล้วเราก็จะเอาวาล์วไปใส่กันครับ วาล์วลงไปด้วย ไม่งั้นเราจะเปิดห้องไม่ได้เออ ห้องแมงมุมน่ากลัวสุดละ โอ้ เลขหนึ่งโอเคจำไว้เลขหนึ่งนะครับ โอ้ ดูเหมือนยายแมงมุมไม่เปลี่ยนเลยเลยเว้ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้ดีกว่าว่ามีอะไรอยู่ในนี้ไม่มีอะไรเลย โอเค ฮะ มันมาได้ไง มันต้องอยู่ห้องอีกห้องหนึ่งไม่ใช่เหรอวะ โอเค เปิดวาล์วไปเลย แล้วก็แบตเตอรี่เราไม่เอาครับ แต่นี่มันมาได้ไงวะ เออช่างมัน โอเคครับ เราไปห้องด้านข้างนี้ก่อน เพื่อที่จะมาดูว่าเราได้อะไร ได้เป็น สไปคอล special อะไรก็ช่างมัน เอาเป็นว่าห้องเปิดแมงมุมแล้วกันนะ โอเค แล้วอันนี้มีอะไร ไม่มีอะไรเลย แอบดูห่างๆอย่างห่วงๆยายแมงมุม อุ้ยยายแมงมุมมีเขาด้วยนี่หว่า โอเค นึกว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยน ไปเดี๋ยวเราไปหาของดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ไม่มี แล้วเราก็จะไปอันนี้ครับอุ้ย เราลืม เราลืมเอาไขควงมาด้วย เพราะเราต้องมีการเปิด เปิดอันนั้นด้วยนะครับ โอเค เลขสองเอ้ย เลขหนึ่ง ได้ safe key มาครับ เลขสองเราไม่เปิดนะ เดี๋ยวมันจะบึ้มใส่หน้าเราเลย โอเค เราจะได้อะไร master key โอ้โห ใครมันพาเอา key มาใส่ไว้ในตู้เซฟวะ มันสำคัญตรงไหนวะ เฮ้ย โอเค ขอยิงยายรอบสุดท้ายแล้วกัน รอบสุดท้ายจริงๆแล้ว โอเค ล่อยายมาก่อน ยาย รอบสุดท้ายแล้วนะ ลาก่อน ผมขอไปเอาไขควงไปเปิดแล้ว แล้วผมจะไม่กลับมาเจอยายอีก ไขควงมา โอ้ กระโดดลงไป โอเค เรียบร้อย เราได้เป็น master key yes yes ออกจากบ้านได้แล้ว ความพยายาม โอเค ไปออกจากบ้านกันครับทุกคน ยายแมงมุมไม่อยู่ โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย แม่งพูดไม่ทัน โอเค ไป เราไปออกจากบ้านกันนะครับ โอ้โอ้ย เมื่อยมาตั้งนาน นั่งปวดหลังปวดแขนปวดขาไปหมดแล้วเนี่ย โอเค ออกจากบ้านกันครับทุกคน และก่อนออกอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปกันด้วยครับ ก่อนที่จะปีใหม่ขอ สองพัน sub นะ เออ ถ้าทำไม่ได้ เอาไงดี เออ ไม่รู้แหละ ออกไปเลยครับพี่น้อง เย่ยายอยู่บ้านคนเดียวแล้วนะ